สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องพ่อนโมพาเพลินอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับต้นไม้ที่ปลูกสวย ปลูกง่าย ใครก็ปลูกได้อีกชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ต้นเงินไหลมาด่างนั่นเองนะครับ ต้นนี้ผมได้มาจากน้องคนหนึ่ง ตอนนั้นผมตัดมาแล้วก็นำมาปลูกเลยนะครับ ซึ่งก็มีรากติดมาด้วยนะครับ ดูจากใต้กระถางแล้วตอนนี้ก็พบว่ารากของเขาเดินได้ดีนะครับ ซึ่งผมใช้เวลาปลูกทั้งหมดตอนนี้สองเดือนนะครับ ผมมีประสบการณ์ปลูกต้นไม้มาประมาณสองปีนะครับ ซึ่งก็ปลูกต้นไม้มาหลายชนิดแล้ว แต่ต้นไม้ที่ผมชอบเป็นพิเศษก็คือไม้ด่างนั่นเองนะครับ ผมชอบเขาตรงที่เขามีเสน่ห์ที่ใบนะครับ มีความด่าง แล้วก็แต่ละใบช่างแตกต่างกันมากเลยทีเดียวนะครับ เงินไหลมาด่างขาวเนี่ยก็ตอบโจทย์ความชอบของผมเลยนะครับ ผมปลูกเข้าไว้ในบ้านนะครับ ปลูกไว้ในที่ร่ม แล้วก็ใส่ปุ๋ยบ้าง รดน้ำบ้างนะครับ ซึ่งจากการสังเกตในใบแรกๆที่ออกมา ก็ดูออกเป็นเขียวเหลืองอยู่เหมือนกันนะครับ แต่พอว่าใบแก่ขึ้นมาเนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็นเริ่มขาวๆนะครับ เป็นขาวเขียว หรือว่าด่างขาวนั่นเองนะครับ อันนี้จากการสังเกตต้นนี้นะครับ แต่ทุกต้นจะเป็นเหมือนกันหรือไม่ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เงินไหลมาด่างขาวนี่เป็นไม้เลื้อยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำหลักให้เขาด้วยนะครับ หลักที่เป็นมาตรฐานเนี่ยต้องกลมๆใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำให้สวยงามนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถหามาปลูกกันได้นะครับ ต้นนี้ปลูกสวย ปลูกง่าย ใครก็ปลูกได้ ผมรับประกันครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ